ตำข้าวโพดไข่เค็มกุ้งสุกเนาะค่ะ แรกนี่ก็จะกินแบบเบาๆบ่หนักท้อง สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะมื้อนี้ก็จะพามากินตำข้าวโพดไข่เค็มกุ้งสุกเนาะค่ะ ก็จะเป็นอาหารที่แบบว่าเบาท้อง มาเริ่มกันเลยเนาะมื้อนี้หิวแห้ง แต่ก็อยากกินของแบบนี้สงสัยรอบเดือนจะมา <laughs> มามาเริ่มกินกันเลยจ้ะ โอ้คำแรกเลยเนาะ หวานข้าวโพด ตำก็จะออกแบบ เปรี้ยวหวานนิดนึง แรกนี่ก็จะกินแบบเบาๆบ่หนักท้อง หวานข้าวโพด ข้าวโพดที่มาเอามาตำมันก็จะเป็นข้าวโพดย่างบ่แม่นข้าวโพด ต้มเนาะ มันจะมีความหอม หอมของกลิ่นของย่าง ตำข้าวโพดก็สตำได้หลายแบบเนาะผู้ใดมักตำใส่ปลาร้าปลาแดกก็ได้ หรืออาจจะบ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ผู้มัก ส่วนตัว มักใส่ปลาแดก นิดนึง แบบบ่ใส่หลายพอให้แบบ นัวๆจักหน่อย ใส่มือ อนุญาต บ่ต้องมาด่ามาเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะไว้มาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ